สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพุทธนิมิตรหรือวัดภูข้าวอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์พวกเราขอนำเสนอโครงงานภูมิศาสตร์เรื่องสำรวจลักษณะทางภูมิศาสตร์ของวัดพุทธนิมิตรหรือวัดภูข้าว
ที่มาและความสำคัญของวัดพุทธนิมิตรภูข้าว ข้าวเป็นภาษาอีสานที่แปลว่าเชือก เพราะวัดตั้งอยู่บนภูเขาที่มีลักษณะยาวเหมือนเชือก จึงเป็นที่มาของชื่อสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปไสยาสน์ตะแคงซ้ายที่มีอายุมากกว่า สองพันห้าร้อย ปี โดยที่กรมศิลปากรได้รับจดขึ้นทะเบียนให้เป็นปูชนียวัตถุโบราณของจังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ขอบเขตสถานศึกษาภายในตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ระยะเวลาวันที่ สิบสามจุดสามสิบ ธันวาคม สถานที่ ณ วัดภูนิมิตรหรือวัดภูข้าวค่ะ
จุดประสงค์ เพื่อศึกษาประวัติและความเป็นมาของภูข้าว เพื่อศึกษาลักษณะทางกายภาพของภูข้าว เพื่อสำรวจลักษณะทางภูมิศาสตร์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ รู้ที่มาและความสำคัญของวัดพุทธนิมิตร ได้สำรวจลักษณะทางภูมิศาสตร์ ได้รู้ว่าเหตุใดภูเขาจึงมีลักษณะเหมือนเส้นเชือก
เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ่อชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนายนิรันดร์วอแพงชื่อเล่นชื่อกระต่ายครับ เรียกว่าลุงกระต่ายก็แล้วกัน
นี่ขอสัมภาษณ์คุณลุงกระต่ายเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ ด้วยความยินดี
ค่ะที่มาของวัดเอ่อพุทธนิมิตรค่ะ
โอเคครับ วัดพุทธิภูข้าวนะครับ สร้างมาตั้งแต่พศแปดภูข้าวแปลว่าภูพอย่อมย่อมพอประมาณ ภูไม่สูงนักไม่ใหญ่มากนัก ภูพอข้าวๆแต่คนท้องถิ่นบอกว่าเสือกข้าวดึงมหาพนอนเป็นผู้ข้าวคือเสือกข้าวสายบุญสายคะแนนมหาพนอน สองพัน กว่าปี มีห้าสถานวัดภูข้าวของเรานะครับมาตั้งแต่ สองพัน กว่าปีหนึ่งพระนอนไซยาที่สร้างมาแต่พศแปด สองพัน กว่าปีสองพิพิธภัณฑ์พระเครื่องสามโบสถ์ไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาวสี่มหาธาตุเจดีย์ห้าพระใหญ่ยืนเดินนั่งนอนสี่อริยบทมีห้าสถานวัดภูข้าวของเรา
ค่ะคุณต่ายคะแล้วที่ว่าเอ่อมีคนมาขุดสมบัติที่ใต้พระนอนนี้จริงหรือเปล่าคะ
อ่าครับผม จริงครับเป็นความจริงนะครับเพราะว่าคนเข้าใจว่าคนเขมรขนของสมบัติมีค่าไปสมโภชพระธาตุพนมไปไม่ทันพระธาตุพนมสมโภชเสร็จพศเจ็ดคนเขมรมาถึงอีสานนี้มาถึงภูข้าวเราพศแปด ก็เลยฝังของมีค่าไว้ตรงนั้นและแกะสลักพระนอนตะแคงด้านซ้ายหันทิศทางพระธาตุพนมและมีปริศนาธรรมข้างๆพระนอนบอกว่าพระหลวงมูยุผู้ทำบกแสงตาโตคบเงินหกแสนค่ำเจ็ดแสนไผหาได้กินท่านหาแน่เหลือจากนั้นกินเสียงบ่หลอแปรบานี้คนเข้าใจว่าแสงตาโตคบเงินหกแสนค่ำเจ็ดแสนก็เลยไปขุดเจาะสมบัติหนาพระนอน แต่มีอันเป็นไปเสียชีวิตก็มีบ่ได้หรือได้ไปแล้วก็อาจจะเกิดวิปลาสเสียชีวิตก็มีอยู่หันตายอยู่หันบ่แม่นน้อยคนเด้อคนไปหาอันสมบัติอยู่หันแท้ที่จริงเป็นปริศนาธรรมเพิ่นบ่ได้ไปเจ้าของเพิ่นเอาไปก็บ่ได้สมบัติก็อยู่หันล่ะนี่ฟังของมีมีของมีค่าอยู่หันแต่ว่าเจ้าอาวาสหลวงตาพระอาจารย์เฮาวัดภูเขาเฮาองค์ปัจจุบันเพิ่นได้ปริศนาธรรมนั้นออกเพิ่นเลยได้ของมีค่าจากนั้นนะครับผมเพิ่นเลยใส่ศรัทธาญาติโยมสร้างมาเรื่อยๆตั้งแต่ สองพัน กว่าปี
ค่ะ วันนี้พวกเราขอขอบคุณคุณลุงต่ายมากๆเลยนะคะน่ารักมากๆ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมด้วยความยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ